สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา modify พัดลม 12 โวลต์นะครับ โดยเราได้ถอดแผ่นใบพัดตัวเดิมออกนะครับ ตัวเดิมยังใช้งานได้อยู่นะครับ เป็นพัดลม DC ไฟ 12 โวลต์ แต่แรงลมมันไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนออกนะครับ โดย นะครับ มันจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ตัวเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้คือตัวครอบนะครับ ตัวล็อกใส่ฝาครอบ แต่ว่าเราถอด เราเอาเฉพาะชุดนี้นะครับ เนี่ย เราเอาเฉพาะชุด body ที่ใช้ไฟ 12 โวลต์ มันมีรูแจ็คตรงนี้ รูแจ็คไฟ 12 โวลต์ แล้วเราก็ไปถอดตัวตะแกรงนะครับ ตะแกรงทั้งหน้าและหลังของพัดลมไฟ 220 โวลต์นะครับ ที่อยู่ในบ้าน คือมันเสียแล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับ เป็นตะแกรงขนาดใบพัดขนาด 16 นิ้วนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้เลยนะ ก็จะประกอบเข้าลักษณะแบบนี้นะครับ แรงลมก็ได้ดีกว่าใบเดิมนะครับ ประหยัดไฟด้วยนะครับ เป็นไฟ 12 โวลต์ DC ใช้แบตมอเตอร์ไซค์ลูกเดียวก็เปิดได้แล้ว ส่วนสายไฟนะครับ ผมก็จะต่อเป็นแจ็คแบบนี้นะครับ ลองดูว่ามืออาจจะดำหน่อยครับ สีแดงคือสีแดงนะครับ แต่ว่าผมต่อแค่นะครับ ต่อแค่ลองดูให้เฉยๆนะครับ ยังไม่เรียบร้อยดีนะ ยังไม่ได้หุ้มฉนวนกันช็อตนะครับ ยังไม่ได้หุ้ม ยังไม่ได้พันติดพันสายไฟนะ ผมจะต่อลักษณะแบบนี้ให้ชม สาย modify ครับ ครับ ก็ต่อแล้วนะ แดงบวกดำลบ ส่วนแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์นะครับ เป็นแบตมอเตอร์ไซค์ แบตเก่านะครับ อันนี้ผม modify แล้วก็ทำการชาร์จฟื้นฟูเรียบร้อยแล้ว มีไฟอยู่ที่ประมาณ 12.4 โวลต์นะครับ CCA ก็อยู่ที่ประมาณ 170 นะครับ ผม modify เองแล้วก็ซ่อมแบตเตอรี่ขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยเป็นแบตเก่านะ จากนั้นก็จะเสียบปลั๊กนะครับ เสียบตรงท้าย ครับ อันนี้คือ เชื่อมต่อแบตเตอรี่1ลูก กับ พัดลม DC 12 โวลต์นะครับ เราเปลี่ยนใบพัดแล้วก็ตัวหุ้มตัวนี้ใหม่เฉยๆนะครับ ไปถอดเอา body อีกตัวหนึ่งมาใส่แค่นั้นเองนะครับ นี่ใบเดิม มันเป็นแบบนี้นะ แรงลมมันไม่พอนะครับผม แรงลมมันออกไม่ค่อยดีนะผมว่านะ ก็เลยเปลี่ยนใบ เปลี่ยนให้เป็นใบ ขนาดมาตรฐานที่เราเปิดใช้งานกันทั่วไปนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็กดเบอร์1นะครับ อันนี้เบอร์1นะครับ นี่ คือ พัดลมไฟ DC 12 โวลต์ใช้แบตเตอรี่1ก้อน จากที่ผม ทดลองการใช้งานนะครับ แรงลมดีนั่นแหละ เห็นเป็นแบบนี้ดีกว่าใบเดิมนะครับ ก็จากการทดลอง เปิดได้ยาวนานนะครับผม เปิดได้ยาวนานมากนะครับ คือตัวพัดลมตัวมอเตอร์เดิมนะมันเป็นมอเตอร์ที่มาพร้อมชุดนี้เลย แต่ว่าเราแปลงใหม่ คือมอเตอร์ไม่ได้แปลงนะครับ แค่เราเปลี่ยน ใบพัดลมใหม่ แล้วก็ตัวตะแกรงนี้ก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนั่นแหละครับผม ไม่ได้เปลี่ยนน็อตไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ ก็เอาตะแกรง ที่ถอดออกมาจากพัดลมเก่านะเอามาประกอบใส่นะครับ ก็จะได้เป็นหูหิ้วแบบนี้นะครับ แรงลมที่ได้นะครับ แจ๋วเลยครับผม บอกตรงเลยว่าจากความรู้สึกของผมนะ แรงลมดีกว่าเดิมเยอะนะครับ เบอร์1แล้วเนี่ย เบอร์2ครับ เบอร์2แรงลมครับ เปิดเบอร์3ครับ เย็นครับผม เย็น นะครับ แรงลมดีมาก หมุนแรงมาก แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวตั้งเวลานะ สามารถตั้งเวลาได้ ก็มีเบอร์0เบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3นะครับ ตอนนี้ผมใช้เบอร์3อยู่ ชมไฟในแบตเตอรี่กัน อันนี้0โวลต์นะครับ นะครับ 12.37 นะครับผม 12.37 นะครับ เปิดเบอร์ 3 นะ ผมเปิดพัดลมเบอร์ 3 อยู่ แรงลมขึ้นอยู่กับใบพัดนะครับ นี่ครับ ใบพัดเดิมมัน จากการทดลองใบพัดเดิมถามว่ามีแรงลมออกมาไหม มีนะครับผม แต่ว่าสู้ใบพัดที่ผม DIY ใส่เข้าไปใหม่ สู้ตัวนี้ไม่ได้ครับ ตัวนี้แรงกว่านะครับ เลยทำคลิปมาฝากเพื่อนๆ FC กันนะครับ เผื่อท่านใดอยากไป modify นะครับ คือเราใช้บอดี้ฐานเดิมนะครับผม ใช้มอเตอร์เดิม จากพัดลมไฟ DC 12 โวลต์ เราเปลี่ยนแค่ใบพัดแล้วก็ตัวบอดี้ตัวนี้นะครับ ชุดประกอบชุดนี้นะฮะ เราก็ได้พัดลมที่ใช้งานได้ยาวๆนะครับผม ผมคิดว่าคาดว่านะ มันน่าจะเปิดได้ยาวนานนะครับ เพราะว่ามันกินกระแสไฟไม่ค่อยเยอะนะ พัดลม DC 12 โวลต์นะครับ เราไม่ได้แปลงไฟนะครับ เราใช้ไฟตรงเลย DC ไฟ DC 12 โวลต์ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ modify ให้ดูกัน เปิดเบอร์ 3 ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปถัดไปอาจเป็นการทดลองว่ามันจะเปิดได้ยาวนานกี่ชั่วโมงนะครับ ก็จะลองเทสให้ดูว่า เปิดได้ถึง 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงไหมนะครับ